อ้าวหายไปแล้ว เทเลอร์ เอส เจ็ดร้อย หายไปแล้ว สวัสดีครับผมอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ วันนี้อยู่ที่อู ชายใหญ่ เดินหนีผมทำไมครับเนี่ย เดินหนีผมทำไมอ่ะ
ผมก็อยู่แถวนี้หนีไปไหนก็แค่ดินเดียวนะเดินตามผมไปเฉย
<laughs> เออทำอะไรครับนี่
ซ่อมเกลียวนะ
ฮะ
ซ่อมเกลียวนะ
เสร็จยังกระบะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว เดี๋ยว
มายังมีมี
อู้ทำไมมัน
มีให้ทำป่ะ
ฮะ
มา
ทำไมอากาศมันเย็นเย็นหนาวหนาว
หนาวอ่ะแค่เดียว
ไปช่างแก้วไปอัปเดตหน่อยไป อัปเดตกระบะหน่อยไป
อัปเดตนี่คืออะไรมันเป็นยังไงคือหมายถึงอะไรผมยังไม่เข้าใจเลย
ก็ อัปเดตก็คือ อะไรอะ ทำถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้แหละเออเนี่ย โอ้ สวัสดีครับช่าง
นี่สิครับ
ทำอะไรครับน่ะ
เออ เอ้ยกันเชกันเช
เอานี่ทำไมมีหม้อลมเสริมเหรอ ฮะ
ครับผม
ไว้ทำอะไรหม้อลมตัวนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ติดมาเสริมติดเสริมใช่ไหมเนี่ย
เออก็คานนี่
ฮะ
คานนี่
เอาไว้ยกเหรอ
ไม่จะยกก็เบรกไอ้แทนเนี่ย
อ๋อเบรกตัวนี้
ครับเพิ่มอารมณ์เลย
อ๋อเพิ่มหม้อลมเพื่อที่จะมาเบรกล้อนี่เหรอ อ๋อ เพิ่มหม้อลมนะครับเพราะว่าลมมันน้อย ไม่พอใช่ไหม ลมไม่พอ
อืม
อืม อืมเราก็ต้องเพิ่มหม้อตัวนี้เหรอ
ครับผม
อยู่ไหนอ่ะอันนี้เหรอ
ปั๊มเองใช่ครับ
อ๋อนี่ แล้วเราเราทำขาใหม่เหรอ
ทำขาใหม่ครับ
นี่นะ
ครับ
อืมนี่เพิ่มหม้อลมเบรกใหม่
ทำให้ได้ไหม
อีกลูกหนึ่งฮะ
ผมเองนี่แหละ ทำพอ
นี่นะ
ครับพอได้ไหม
โอ้ได้ช่างแก้วทำได้หมดแหละอืมสวย
ก็ ค่อย เป็นอันนี้ไม่ค่อยว่ามันจะอยู่ยังไง
อืม
ไปเดาเอา
ก็ทำมั่วๆเหรอ
มั่ว
<laughs> เราใช้รุ่นเดียวกันไหม
ๆเดียวกัน
อย่างนี้เลย
ครับ
อืม ทำไมไม่ทำไมติดอยู่ห่างจากตัวนั้นจัง
ไม่มีพื้นที่แล้ว
ไม่มีพื้นที่
ครับ
เอาอย่างนี้เราก็ล่องแบบ
ตรงนู้นก็มีลูก
เอ่อต่อสายไปเหรอ
ครับผม
อืม
ตัวจามก็อยู่ฝั่งนู้นไง ฝั่งนี้ก็ติดตัวจาม
อ๋อตัวจามเพิ่มอีก
ไม่ตัวจามมีอยู่แล้วแต่มันต้องติดตำแหน่งนี้มันไม่มีที่จะวาง
อ๋อคือ ตัวจามก็อันเดียวกันเลย
อันเดียวลูกเดียวแหละ
ลูกเดียวเลย นี่เหรอตัวจาม ทำไมไม่ใช้ลูกใหญ่อะทำไมใช้ลูกเล็กแท้
ของมันเลยรุ่นของมัน
อ๋ออันนี้ของมันเลย โอเคนะครับ เราใช้ ถังเดียวมันไม่พอเหรอฮะ
ไม่พอ
ไม่พอเลย
ครับ
อืมแสดงว่าไอ้ถังลูกนี้ก็คือเบรกคานตัวนั้นเลยเหรอ
มันไม่อิ่ม ครับผม
โอเค ก็ประมาณนั้น นี่ก็น่าจะเป็นกระบะ คาโก้นะครับ เขาได้คนขับรถดำยังอ่ะ ไปแล้วเด็นี่ หายไปแล้ว
ไอ้มองมันมันใหญ่กว่าไอ้ปิกาป่ะ
ช่างแก้วงง ช่างแก้วงงว่า
ผมก็ เข้าใจแต่ผมก็ลืมเออ
เออวัดตรงไหนขอบสิบเจ็ด อันนี้เท่าไหร่อ่ะเออก็วัดอย่างนั้นแหละ
เออก็สิบใช่ใช่
เท่าไหร่
ใช่ก็ก็ตกอยู่ที่สิบแปดกว่าเลยนะ
เท่าไหร่ สิบเจ็ดจุดห้า
อืม
อืม
มันอาจจะไม่ที่นี่เนาะ
อืม อันนี้เป็นเครื่อง
อ่า
เจ โอ ห้า ดี
และแปดศูนย์เนี่ยมันมาจากไหนโอ้นี่เนาะ
ขอบนอก
แปดสิบเซนใช่ไหม
อืมวัดดูสิ เท่าไหร่นั่น
เอออ่ะ เจ็ดสิบ
เท่าไหร่
ก็อยู่ในนี่เลยเนาะ
เท่าไหร่
เจ็ดสิบแปด มันก็อยู่ในเกณฑ์เนี้ยเนาะ
อืม
อันนี้ก็ขอบในก็วัดเป็นนิ้วใช่ไหม
ขอบในเขาวัดหรือวะ
ก็นี่ไงก็วัดนี่ใช่ป่ะสิบเจ็ดขอบสิบเจ็ดจุดห้าเนี่ย
เออสิบเจ็ดจุดห้าใช่ เอาอันนี้เดินแค่ระบบเบรกอะ
ครับ สองสองห้าเนี่ยคืออะไร
สองสองห้าเหรอ
นี่ว่า ไม่ใช่
สองสองห้าเหรอก็
มันคืออะไร
น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า เว้ยนี่เท่าไหร่นะแปดสิบหรือเปล่า อันเนี้ยอันนี้เท่าไหร่
จากนี่เหรอ
แก้มมันแก้มมันเท่าไหร่
เนี่ยเหรอ
อืมแก้มเท่าไหร่
ก็ไหนก็สิบ <coughs> สิบหก
ฮะ
สิบหก
แก้มมันไม่ใช่ มันก็มีความหนาความบางนั่นแหละอืมตามเบอร์มันแหละ
ก็ก็รู้ตามเบอร์ได้ที่เนี่ยเราดู
อืมใช่
ได้ทำไมมันสิบเจ็ดจุดห้าและอันนั้นเท่าไหร่
อะไร
นี่นไปดูรถอีกหน่อย
รถผมอะ
ครับ
รถผมน่าจะ สิบแปดหรือเปล่า
ทำไมมองทำไมเล็กกว่าทำไมเล็กกว่า
มีสงสัยลอยโอ้ย
เอาสงสัยแต่เนี่ย
เอาวัดดูวัดดูวัดดู
เออแต่เนี่ย
ของผม
ของนี้ด่วนเท่าไหร่นะไหนไหน สอง สองหกห้า
เท่าไหร่
เอาเท่าไหร่ อาร์ สิบแปดนะ
เออสิบแปดเอาวัดดู
แปดตรงนี้นะ
สิบแปดไหมเออ
เออนะทำไมมัน
สิบแปดไหม
สิบเก้ากว่าเนี่ย
สิบแปด
นะ เนี่ย
หลับเม็ดเพี้ยนแล้ว
ไม่เพี้ยนหรอกเนี่ยเอาดูเนี่ย เห็นไหม
อ่ะแล้วในยางเขาเขียนว่าอะไรอ่ะในยางอ่ะ
โค้ดมันเนี่ยผมว่ามันก็จริงอะไรในยางแต่ว่าโอ้ ไอ้นี่ข้างในหรือเปล่า
หืม
วัดขอบยางนี่หว่า ยางมันลึกเข้าไป
ไม่ใช่แม็กอ่ะแม็กมันสิบแปดใช่ไหม ที่พี่ที่ช่างแก้วัดอ่ะ
ถ้าขอบนอกจริงๆในสิบเก้าครึ่งเลย
อ้าว เหรอ
นั่นน่ะเอง
เอาตลับเม็ด
อันนี้สองหกห้า
วัดใหม่สิ
ฮะ
เท่าไหร่แน่
เนี่ย ก็เอามาดู
เท่าไหร่
ก็สิบเก้าเนี่ย
สิบเก้าเหรอ
เนี่ยมาดู
อ้าวแม็กผมสิบเก้าเหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่แต่มันก็สิบแปดอะไรขอบมันเขียนว่าสิบแปด
เอาลุยงานต่ออันนี้ก็คือทำแบบไอตัวจับอ่าถังเหรอ
เออ
ฮะ ไหนจับยังไง อันนี้นะ นี่
เกียร์นี่ตั้ง
ตัวจับถังครับ ล็อกถัง ช่างแก้ว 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 <laughs> ตัดเหล็กหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูกัน ก็คือนะครับ เพิ่มถังลม เพื่อที่จะไปเบรก คานตัวนี้ โอ้เรียกก็ไม่ได้ยินบ่ช่างแก้ว
อะไร
ทำไมไม่ทำระบบเบรกให้มันจบก่อนแล้วค่อยวางกระบะ
นะ
มันมันดูอะต้องมุดทำต้องอะไรเนี่ยฮะมันยังไงเนี่ย
ต้องขัดต้องอะไร
ฮะ
ก็ต้องทำสีก่อนนะ มันถอดมาแล้วก็ทำสีก่อน
ยังไง
มันก็ไม่ได้มีอะไร
ทำไมเราไม่วางระบบเบรกให้มันจบก่อนแล้วค่อยวางกระบะ
แค่
หรือมันยังไง เป็นขั้นตอนของมันเหรอ
อ่า
<laughs> อืม
ผมวางไว้อย่างเงี้ยเขาเฉย
เหรอ อ๋อ
เออเกี่ยวนะมัน
ว่าจะเอารถมาให้ช่างแก้วทำก็ไม่ได้เอามาแล้ว
ทำไม
เขาซื้อไปแล้ว
อ้าว
อืม
ขายเหรอ
ขายแล้ว
คันไหนคันที่ว่าเหรอสิบล้อเหรอ
อืม คันที่จะให้ช่างแก้ว <laughs> ย่นกระบะให้แหละ
สรุปแล้วไม่ทำละ
สรุปแล้วก็เขาซื้อแล้ว
ทำไมถึง ไม่ทำทำไมถึงอยากขาย
ฮะ
ทำไมถึงอยากขายไม่เก็บไม่ใช่เอง
ไม่รู้ใช้อะไรตอนแรกว่าจะทำหกล้อแหละทำหกล้อดำแหละ
นะ
ทีนี้ มีคนซื้อแล้วก็เลยขายเลย
ซื้อทั้งคันเลยทั้งกระบะทั้งอะไร
อืม ใช่ ซื้อทั้งหมดเลย
เท่าไหร่ครับ
สามแสนห้า
ซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่
กูทำหมดไปเกือบสี่แสนนั่นแหละ
เอา
อืม
จริงว่าเนี่ย
เจ๊ง
เอาที่สอง
ขายขาดทุนดิ
ขายสามแสนผมไม่เชื่อหรอก
<laughs>
<laughs> ผมจะไปขาย สามแสน
อืม ขายเอาคอนเทนต์
ฮะ อ๋อเจ๊งไอ้อะไรนะ
อืม
ไอ้ เสียชื่อไม่ว่านะ
อืม
เสียชื่อไม่ได้
ใช่
ชิบหายช่างมัน
ผมว่าจะทำคอนเทนต์เอารถทั้งคันไปชั่งกิโลขายที่ร้านขายของเก่าเลยมั้ย
ไม่ได้ทำหรอ
<laughs> เขาซื้อไปก่อน
ว่า
อืม
แดงดินด่วน
ขับรถเข้าไปร้านขายของเก่าเลยแล้วก็ชั่งชั่งชั่งกิโลเลย
เหรอ
อืม
รวยไม่เบาดีกว่า รวยไม่รู้จะรวยขนาดไหนอ่ะทำไมยอมลงทุนขนาดนี้เลย
เอา
ซื้อซื้อสามสี่แสนนะไม่ใช่กิโลขายได้ประมาณเจ็ดแปดหมื่น
โอ้ อืมใช่
ได้ไหมตั้งคันเจ็ดแปดหมื่น
โว้เกินอีก
เกินนะ
อืม เอาตีไปเลยเอาเอ่อรถ
ตันเท่าไหร่
รถคันนั้นมันเท่าไหร่วะ
โอ
ตี้ไปแปดตันไป
เออเออ
แปดตันคูณสัก สิบสาม
สิบเท่าไหร่ ฮะ
สิบสี่ไป
ถึงเปล่าสิบสี่
คูณดูดิ ได้เท่าไหร่อ่ะ
เศษเหล็กถึงไหมสิบสี่ไม่ถึงหรอก
สิบสามเอาสิบสาม
สิบเอ็ดนี่ก็หรูแล้วผมอ่ะ
เดี๋ยวคูณดูสิรถคันนั้นเอา เดี๋ยวชั่งกิโลขายนะ คูณดูสิ แปดตันไม่ถึงสิบตันหรอก
ไม่ถึงหรอกสิบตัน
ให้ให้เก้าตันไปเนาะ
ใช่ไอ้
เก้าเอาคูณ
รถที่ทำที่ออกไปอ่ะแกคิดว่าจะเกินเยอะนะ
เหรอ
ที่ทำไปเรื่อยๆมันยาวๆอ่ะทั้งเครนทั้งอะไรอ่ะ
อืม อืม
คิดในใจว่าสิบห้าสิบหกตัน สิบสามตันสี่
อ๋อ
เออแกบอกโอ้พอใจมาก
เอาไอ้คันเดก้าผมเอาให้ให้เก้าตันนะเก้าตัน ไม่ถึงหรอกเก้านะ ให้แปดไปแปดตันคูณสิบสามไปยังแพง เท่าไหร่ ไม่กี่บาทหรอก
แสนก็แสนก็สี่พัน
<laughs> เศษกว่าบาทอีก <laughs> เออ
อ๋อ ก็ยังได้ราคาแสนนี่เนาะขายเป็นเศษเหล็กแท้ๆนั่นแหละ
อืม ก็ได้แค่นั้นแหละเขาซื้อเป็นกิโลอะถ้าซื้อเป็นกิโลอะ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันใหม่ กับคันนี้นะครับเขาจะวางเครนไหมนี่
ไม่แน่ใจแต่ทำไว้
แล้วแหนบแหนบเสริมให้เขาไหมนี่
เรียกว่า
ฮะ
แบบ
ใส่แค่นี้นะ
แค่นี้
อืม โอเค ใครอยากจะ ทำรถก็ติดต่อได้ครับนี่ช่างแก้ว
ไม่ซื้อมาซื้อมาเท่าไหร่
ฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่
อะไร
รถอะ
รถไหน
ที่ว่าขายซื้อมาเท่าไหร่
ตอนนั้นนะ
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่สองแสนสาม
อ๋อซื้อถูกนะ
ไม่ถูกหรอก
นะ
อืม
ก็ยังไงนี่อยู่อ๋อไปไปทำที่ที่มันแพงเพราะอายุหัวใช่ไหม
อืม ชายใหญ่เขาไม่ทำดำขายอะฮะหรือยังไง
ว่า ไม่รู้
บอก
มีคนซื้อเปล่า
ไหน ทำไมยังมีแถวชุมพลเขาขายดีจน
เออเนาะ
อืม
ไม่มีคนซื้อหรือเปล่า มีสักร้อยคันหนึ่งมันก็น่าทำแล้วใช่ไหม
<laughs> หรือว่าทำแบบนี้ดีรับแบบ
ไม่รู้ผมไม่รู้อันไหนดี
อืม แต่มันต่อดำกำไรมันน้อยแล้ว มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืม
อืม
น้อยแต่ถ้ามันมีปริมาณเยอะๆผมว่ามัน
แต่มันก็ต้องขายปริมาณเยอะๆเดี๋ยวนี้รถดำแถวชุมพลเขากำไรแค่
ใช่มันมัน
ไม่ถึงห้าหมื่นนะ
ส่งสามหมื่นก็เอาแล้วใช่ไหมแต่ก็ทำเร็วมากนะ
ใช่ เร็ว
เร็วไหม
เร็ว
<laughs>
เขาเหมากันไงแป๊บเดียวจบ
เออ เร็วผมเห็นเลย
แต่กำไรมันน้อยแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนแต่ก่อนกำไร
เอออะไรมันน้อยมันทำให้เร็วขึ้นใช่ไหม
แต่ก่อนเชื่อไหมกำไรคันหนึ่งอ่ะแสนหนึ่งนะ
ที่สายชุมพลน่ะนะ
อืม
แล้ว รถเทืองอะนะซื้อมาอย่างเท่เลย
หืม เดี๋ยวนี้กำไรสองสามหมื่นนะครับแต่เขาก็เน้นว่าขายเยอะนะครับ
อ่า ขายแบบ
อืมนี่ ใครอยากจะต่อรถก็มาครับ ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ เจอกันใหม่ไปแล้วเด้อช่างแก้ว
ครับผม
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
โชคดีครับ
ครับ ขอให้ผมโชคดี
ครับผม
ปีใหม่กลับบ้านไหมนี่
กลับครับ
กลับอ่ะ
กลับ
กลับบ้านไหน
ที่ ยี่สิบแปด
ไปลาวแล้วนะ อืม
ไปด้วยไหม
อยากไปอยู่มีที่เที่ยวไหมลาวมีที่เที่ยวแบบ
เยอะแยะไปไม่เห็นอ่ะไอ้ไอ้ผมรู้เลยที่บอกว่ามีข่าวอะไรนะ กินเหล้าเลยตายดังๆกันนั่นแหละที่เที่ยว
เออเออเออ อืม
ไม่อยากไปเที่ยวมั่งอ่ะ
อืม
<laughs> เออ
แบบเที่ยวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ
เยอะแยะผมจะพาปีนเขาแต่ธรรมชาติจริงๆอ่ะ
อื มเหรอ อืม
ไหวไหม บ้านผมมีเขานะเดินเนี่ยข้ามมาโขงเจียมได้เลย
มีเขาแล้วมีเราไหม
มีมีเราก็มี
<laughs> เออ
เราหาเช่าเอาเราอะ
ช่างปั๊บไปไหนนี่
ไปด้วยกันกับชายใหญ่ครับ
บอกไปซ่อมรถเหรอ
ตำรวจ
โอเค ไปซ่อมอยู่ไหนอ่ะ เสร็จยังไฟท้ายเนี่ย ประกอบแล้วด้วยนั่น เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม